ก็มาถึงด่าน ที่4ที่5นะครับ ด่านวัดใจ mammoth เดินข้ามสะพานโยกโยก แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ มี safety ดีๆอยู่ดีนะครับ คอยผูกไม่ตก เด็กน้อยเด็กน้อย มีกลัวมีกลัว
เฮ้ยไหนว่าไม่กลัว
โอ้มีกำลังใจล้นหลาม
มองไปข้างหน้าอย่าก้มลง
พี่ๆก็ นะครับโอ้ adventure สนุก
ไหนว่าไม่กลัว
มาถึง เริ่มเดินมาแล้วนะครับ ก็ เดินมาเรื่อยๆมีพี่
คิดแหม
เจ้าหน้าที่นำทางนะครับตามด้วย mammoth นักขวัญแล้วก็พี่อีกคนหนึ่งคอย safety เด็กๆนะครับก็มีหยอกล้อนิดหน่อยโยกให้สะพานมัน คึกคัก นะครับมือพ่อสั่นไปหน่อยใช้มือถ่ายไม่ได้ใช้ไม้แบบมืออาชีพ นะครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้วเด็กน้อย เดินมาแล้ว จะถึงกลางทางแล้ว มาแล้วครับจะกลางทางแล้วครับ
ก้าวยาว
มาแล้วครับเดินมาแล้ว ตรงนั้นก็ทางก็เดินเรื่อยๆนะครับยังไม่ขาดมาปลายๆ ก็ทางว่าจะขาดหน่อย
เดี๋ยวก่อนจระเข้กิน
<laughs> โอ้โห
จระเข้มันร้อนมันนอนอยู่
เสียงเจ๊เจ้ามาก
จระเข้มันนอนอยู่ เร็วๆพี่เขารอ
ก็เดินมาค่อยๆโอ้ ยางสามขุมมาเชียว มาแล้วครับพี่ก็พามา ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยเดินมา
มองมาข้างหน้าไม่ต้องมองพื้น ก้าวยาวๆ วิ่งเลย แม่ทำให้ดูไหมล่ะ
นี่
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วเร็วเร็ว
ครึ่งทางนี่ ตัวเถียงกับแม่นิดหน่อย
อย่าสั่นดิอย่าสั่นดิมืออย่าสั่นดิมืออย่าสั่นดิ
มาแล้วครับ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้ยทำให้ดูอ่ะ อย่าสั่นดิอย่าสั่นดิ
สะพานก็ยาวประมาณ100 เมตรได้ นะครับข้างล่างก็เป็นบ่อเป็นอะไรดู
โอ้ยสลิงเป็นไร
เดินมาแล้วนี่ครับถึง
สลิงมันไม่เป็นไรหรอกมีแต่แกเป็น
แม่ ไปทำให้ดูไปล่ะไปเอาชุดเทมาเลยชุดให้ดูหมดเลยทำเองไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ช่วยมาล่ะ อ้าว
เสียงดังไว้เสียงดังไว้จะได้หายกลัว
โอ้โหอันนี้ยิ่งหนักไปใหญ่
เริ่มถึงตอนที่ขาดแล้วครับ มาขาดก็จะเดิน มากัน มาแล้วครับมากันหน่อยเดินมาแล้ว
นี่เขารอจนหลับแล้วเนี่ย
แม่ทำไมดูปะล่ะอ้าวแน่จริงอ่ะ โอ้ไม่แน่นี่นา
นี่ ปากดีปากดี
นะครับ เหลืออีกนิดเดียวจะถึงแล้วนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวเดอะแก๊งมา
เดินตามมาแล้ว
ไปเร็วร้อน
แล้วก็สลิงเย่
สะพานแรกสะพานแรกเดี๋ยวสะพานสองเริ่มไว
ถึงแล้ว มาแล้วครับ ไปแล้วมอนกับนักขวัญ
ไปทางไหนต่อแม่มอส
ต่อไปก็ด่านเตรียมตัวด่านต่อไป